เสร็จแล้วอ่อมปลาดุกใส่ ผักชีลาวเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บเนี่ยมันดูควันด้วยเนี่ย สุกใหม่ๆอันได้เลย แกงไอ้นี่ ผักชีลาวใส่ ปลาหมึกใส่ปลาดุกนะทุกคนนี่ แล้วก็จะเชื่อมนี่ ใส่น้ำตาลทรายแดง เชื่อมมะยมดองไปแล้วหยุดดองเกลือนะเนี่ย เดี๋ยวเจ๊จะทำสองอย่างวันนี้ นี่กำลังเดือด เราแกง เจ๊แกงนี่อยู่ มันแกงบ้านพี่สาวแก๊สหมด แก๊สหมดมาแกงบ้านพี่สาว รอให้มันเดือดคลุกอะไรมาหมดแล้วปลาร้า ข้าวแช่ข้าวเบือนะ ข้าวเบือ แล้วก็พริกแล้วก็ตะไคร้ แล้วมีผักชีลาว แล้วก็ต้นหอมใส่อ่อม เขาเรียกอ่อมบ้านนี้ก็ ใส่ข้าวหมาด้วยนะใส่ข้าวหมาใส่พริก มันกำลังจะเดือดแล้วทุกคนรอแป๊บหนึ่ง เราแกง เจ๊แกงนี่อยู่ มันแกงบ้านพี่สาวแก๊สหมด แก๊สหมดมาแกงบ้านพี่สาว รอให้มันเดือดคลุกอะไรมาหมดแล้วปลาร้า ข้าวแช่ข้าวเบือนะ ข้าวเบือ แล้วก็พริกแล้วก็ตะไคร้ แล้วมีผักชีลาว แล้วก็ต้นหอมใส่อ่อม เขาเรียกอ่อมบ้านนี้ก็ ใส่ข้าวหมาด้วยนะใส่ข้าวหมาใส่พริก มันกำลังจะเดือดแล้วทุกคนรอแป๊บหนึ่ง โอ้ย